โอ้ชิต อยากได้ที่สุ่มผลจังเลย โอ้ย Robux ไม่พออีกแล้ว เมื่อไหร่จะพอวะ ผมขอแนะนำเฟซ่าช็อปบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass อีกทั้งยังมีเกมต่างๆให้คุณเลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับเกม Roblox นะครับมันชื่อว่า Project New World นะครับผม โอเค เกมนี้เราจะมาสอนนะหาฮาคินะครับฮาคิสังเกตฮาคิเกาะเดินชมจันทร์นะครับ แล้วก็ฮาคิราชัน นะครับ แล้วก็สถานที่ลับบางที่ เออ นะ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ จากที่อย่างแรกนะครับ คือเกาะนี้เนี่ย เป็นเกาะบากี้นะครับ ตรงนี้ นะแผนที่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนอาจจะต้องผ่านตรงนี้ครับ แล้วก็จะเจอซันจิยืนอยู่นะครับ บางคนที่เล่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ มันคือ Flash Step นะครับ หรือว่า ไอเนี่ย โซลุโซนะครับ มันจะวาร์ปแบบนี้ อ่า แบบนี้นะครับ มันใช้เงินอยู่ที่ห้าหมื่นเบลีครับ แล้วก็เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ผมมีแล้วก็เลยไม่ได้ใช้ ก็เลยดูไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ได้ใช้ ก็เลยกดดูไม่ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูอย่างที่สองกันดีกว่า จะเป็นฮาคิเกาะนะครับ เออ โอเคครับส่วนของฮาคิเกาะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่เกาะเลเวลสามร้อยห้าสิบตรงนี้ นะครับ ก็จะเจอเลลี่ยืนอยู่นะครับ นี่นะครับ ใช้เงินนะครับหนึ่งแสนนะครับ แล้วก็เลเวลนะครับสามร้อยห้าสิบ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย โอเคครับ เรามาถึงแล้วนะครับ สถานที่เดินชมจันทร์นะครับ จะอยู่ประมาณตรงแถบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเกาะเลเวลหนึ่งกับเกาะเลเวลสี่สิบนะครับ ก็คือตรงด้านนี้กับตรงด้านนู้นนะครับ ตรงที่มีทางลับเข้าไปได้นะครับ ก็ลองเดินเข้าไปดู ถือว่าค่อนข้างสว่างและก็สวยงามตาดีที่นี่ นะครับ แต่อาจจะบางอาจจะมืดไปหน่อยนะครับ ก็โดดเข้าไปข้างบนเลยครับ อือฮึ อืม ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ อืม แล้วก็ตรงนี้ เหมือนจังวะ อ่า มีอีกขั้นหนึ่ง อ่า ได้กล่อง ตรงนี้จะมีเป็น Black Leg Skywalk Trainer อยู่นะครับ ตรงนี้ นะครับ you can evolve your Skywalk skill here for a price นะครับ นี่นะครับ ใช้นับเลเวลหนึ่งนะครับ ใช้เงินอยู่ที่สองหมื่นนะครับ อือฮึ ไป อ่า ได้แล้วนะครับ แล้วก็จะกระโดด เดินชมจันทร์ได้มากขึ้นนะครับ อ่าเราลองดู นี่ทุกทีทุกทีนะครับจะได้แค่หนึ่งนะครับ อ่าลองดูรอบนี้หนึ่งสอง เอ้า หนึ่งสองสามสี่ ได้สี่รอบนะครับ ได้สี่รอบ หนึ่งสองสามสี่อ่าได้สี่รอบ อัพได้อีกนะ เอออัพได้อีกนะ อ่านี่ อัพเป็นเลเวลต่อไปนะครับ ใช้เลเวลห้าร้อยนะครับ แล้วก็เงินหนึ่งแสนตอนนี้ผมเวลสามแปดเก้านะครับ ซึ่งมันไม่พอนะครับ อือฮึ อาจจะเราลองไปตรวจดูดีกว่าว่ามันได้สี่รอบจริงหรือเปล่า เพราะว่าทางเมื่อกี้มันค่อนข้างจะแคบนะครับ หนึ่งสองสามสี่อ่าใช่ครับเลเวลหนึ่งครับ ได้ทั้งหมด สี่รอบนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปฮาคิสังเกตกันเลย โอเคครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ซื้อ ฮาคิสังเกตนะครับ โอเคครับ เราอยู่ด้านบนนี้ อ่า นี่ตรงนี้นะครับ เอาล่วง อ่าล่วงล่วง โอเค นี่นะครับ จะมีคนใส่เสื้อดริฟเต้นอยู่ <laughs> อ่าลองดูซิเท่าไหร่ ใช้เลเวลร้อยห้าเอ้ยร้อยห้าร้อยนะครับ แล้วก็ใช้เงินหนึ่งแสนห้าสำหรับเลเวลหนึ่งนะ โอเคครับ ผมยังใช้ไม่ได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับการหาฮาคิต่างๆนะครับ ต่อไปจะเป็นการอัพฮาคิราชันนะครับ แต่ว่า มันไม่ใช่การซื้อนะ ถ้าซื้อฮาคิราชันนะครับ กดมาที่ shop เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาจะมี นี่ครับฮาคิราชันราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ แต่ว่ามันสามารถอัพเลเวลได้ครับ เราซื้อปุ๊บ เราอยากอัพเลเวลทำยังไง อัพเป็นเลเวลสองนะครับไปผมพาไปอัพเลเวล โอเคครับ ตรงนี้จะมีเป็นบอสนะครับ มีเป็นบอสเอสใช่ปะ บอสเอสเวลเก้าร้อยยืนอยู่นะครับ เอาเป็นว่าเราอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่าเนาะ ดูเหมือนจะไม่ไหวนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปยุ่งกับมันเนี่ยเวลมันค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็น นี่นะครับ อยู่ประมาณตรงนี้นะครับสำหรับเกาะนี้นะครับ สำหรับอาฮาคิอัพเลเวล นะครับผม แล้วก็ให้คุณเดินมาตรงแถวๆนี้นะ ผมจำไม่ได้ว่าว่าตรงไหนอะแต่ แถวๆนี้แหละนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินดูสักหน่อยหนึ่ง ตรงนี้ป่าวะ หนึ่ง หนึ่งอ่าอ่านั่นไงนั่นไงนั่นไง บอสเอสไม่มีภารกิจให้รับเหรอ หนึ่งสองสามต้องมีฮาคิ ต้องมีกระโดดชมจันทร์นะครับ ถ้าไม่มีจะขึ้นมาไม่ได้นะครับ อ่า มีคนยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เราใช้ ต้องมีอ่า Conqueror ฮาคิก่อนครับ ต้องมีฮาคิราชันอันแรกก่อนนะครับ ถึงจะเป็นเฟสสองได้ อือฮึอันนี้เดี๋ยวเผื่อผมซื้อในอนาคตนะครับ อ่า คลิปนี้เดี๋ยวมันจะสั้นเกินไป ผมขอดูหน่อยว่าบอสเอสตรงนี้มันไม่มีภารกิจให้รับเหรอ หรือว่าตีแล้วมัน drop ของอะไรหรือเปล่า ผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้ ผมไม่เคยตี เพราะผมตีไหวหรอกเวลผมแค่สามร้อยแปดสิบเก้าเอง แต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่มี quest ให้รับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองขึ้นไปหน่อยดิ โอเค ขอลองตีหน่อย มาจะไหวเปล่าวะโชว์ โอ้ชิต ตีไม่เข้าเลยเดี๋ยว <laughs> ตีไม่เข้า เออ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีข้อมูลอะไรมาผมจะมาลงให้เรื่อยๆนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเย้